Khwansaabver Shop สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงที่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับผม นั่นคือลำโพง Sherman เอส บี หกศูนย์สาม ครับผม เป็นลำโพง PA ที่มีภาคขยายในตัวนะครับผม ขนาด สิบห้า นิ้วครับผม เป็นชุดลำโพงกลางแจ้งนะครับ การเชื่อมต่อก็ง่ายมากเลยนะครับ ใช้แค่สาย อาร์ ซี เอ ขาวแดงก็สามารถที่จะเสียบได้แล้วครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังให้หูหิ้วมาด้วยนะครับ ที่ทนทานและแข็งแรงนะครับผม เป็นวัสดุที่ทำมาจากไม้นะครับผม แล้วก็หุ้มด้วย พี วี ซี สีดำนะครับ สวยงามเนียนตาครับผม ด้านบนก็จะมีช่องเสียบกีตาร์ให้ด้วยครับผม แล้วก็มีปุ่มปรับ volume กีตาร์ครับ แล้วก็ยังให้ Equalizer มาด้วยนะครับ ปรับเสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมได้ตามความพอใจเลยครับผม ถ้าหากเราไม่อยากใช้ Equalizer เราก็สามารถที่จะปิดด้วยปุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังให้ปุ่มปรับเสียงเบสแล้วก็เสียงแหลมมาด้วยครับ และนี่ก็คือปุ่ม volume นะครับ ช่องเสียบไมค์ที่ให้มาก็ให้มาสองช่องเลยนะครับ ดีต่อใจมากๆเลยครับผม แล้วยังสามารถปรับเสียงไมค์แล้วก็เสียง Echo ไมค์ได้ด้วยครับ หน้าจอก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็มีปุ่มโหมด ปุ่มปรับเพลงได้ครับผม เวลาจะเปิดให้เปิดด้านหลังนะครับ นี่คือปุ่ม on off นะครับ อยู่ด้านหลังตัวเครื่อง หลังจากเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็เราก็ใช้งานได้ตามปกติครับผม ฟังก์ชันที่ให้มาก็จะมีบลูทูธมาให้ด้วยนะครับผม นอกจากที่จะเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี แล้วก็สาย สามจุดห้า มิลครับผม แล้วก็ยังสามารถที่จะเสียบการ์ด เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธก็ง่ายมากครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับเสียงที่ให้เนี่ยเบสจะนุ่มๆหนักๆแน่นๆนะครับผม คุณภาพดีแหลมก็ให้เสียงแหลมที่มีความทรงพลังนะครับ หากเราไม่อยากใช้บลูทูธเราก็สามารถกดที่ปุ่มโหมดนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นโหมดไลน์ได้นะครับผม ก็เชื่อมต่อด้วยแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะก็ครบเครื่องครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ